เอาละครับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Assetto Corsa กันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ vanon clip นะครับผม โอเค วันนี้เนี่ยเราก็จะมาขับรถคันนี้กันนะครับ เป็นเจ้า Isuzu TFR นั่นเองนะครับผมนี่นะครับ เจ้าคุณปู่ของเราเลยนะครับผม ถึงจะเก่าแล้วแต่ว่ายังแจ๋วอยู่นะครับผม เออ นี่เลยนะครับผมนี่รถคันนี้เลยนะครับ วันนี้ก็ได้สนับสนุนมาจากพี่อาร์มกาลาดนะครับผมก็ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับผมอ่ะเราขับสีไหนดีวันเนี้ย สีขาวก็ขับมาเยอะแล้วเนาะสีอื่นบ้างสีแดงไหม วันนี้เป็นสีแดงนะครับส่วน map เราก็เป็น map map เดิมนะครับเพิ่มเติมคือวันนี้รถเพิ่มเติมเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมมาจะมีรถคันไหนบ้างนั้นเดี๋ยวไปรับชมกันในคลิปเลยนะครับ อ่าตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะครับผมนี่เลยนะครับรถของเรานะครับผมเจ้า Isuzu TFR นั่นเองนะครับผมนี่ผมก็ไม่ทราบปีนะว่าเป็นปีอะไรนะครับ นี่ดูสิแต่งมาแบบแม็กสวยมากนะฮะ มาดูนะครับผมนี่มาดูรายละเอียดนะครับ ดูโลโก้ Isuzu ไฟหน้าไฟนงไฟหน้าดูนะเปิดได้ด้วยเห็นไหม สวยงามนะครับผม ดูแม็กดี โอ้โหอย่างสวยเห็นยันขอบยางนะครับผมนั่นนะ ดูนะครับผมรายละเอียดดีมากนะครับผมนี่เป็นกระบะทำงานนะครับผมนี่กระบะเออเจ้าคุณปู่เนาะเออหลายปีละเป็นสิบยี่สิบปีได้แล้วมั้งเนี่ย อ่ะมามามาดูกันต่อนะครับมาดูกันต่อที่ภายในนะครับนี่ผมชอบมากเลยครับผมภายในคันนี้เนี่ยดูนะครับผมมีพระตั้งอยู่หน้ารถด้วยนะครับนี่เขาเก็บรายละเอียดดีมากๆเลยนะครับผมพี่อาร์มเนี่ยใครสนใจก็ ทักเพจพี่อาร์มไปได้นะครับผมเพจพี่อาร์มกาลาดเนาะอ่ะโปรโมทมาณที่นี้เลยนะครับเป็นผู้สนับสนุนคนแรกของผมเลยนะครับโอเคมากันต่อนะครับผมเดี๋ยวเราใส่เกียร์เดินหน้าเจ้ารถคันนี้ไปเลยดีกว่านะครับมาดูความเร็วความแรงนะครับผมนี่ ผมลองขับมานิดนึงแล้วล่ะครับผมว่า ต้องลองรถกันก่อนว่ามันเป็นอย่างไรนะฮะซึ่งผมลองขับมาแล้วนี่คือผมชอบมากๆอ่ะ มันขับดีขับนิ่งขับเบา เลี้ยวง่ายมากๆนะครับผมคันนี้เนี่ย อ่าซึ่งผมก็ลองจูนรถเองด้วยนะครับนี่เป็นคันแรกที่ผมลองจูนนะครับผมเออ นี่มาดูความเร็วเป็นไงหนึ่งร้อยสามสิบไปแล้วอะเกียร์สองนะครับทุกคน ไปกันต่อที่เกียร์สามนะครับ โอ้โหเอาเรื่องครับผมเอาเรื่องคันนี้ TFR สีแดงนะครับผมนี่แดงแรงฤทธิ์เลยนะฮะ โอ้โหหนึ่งร้อยแปดสิบไปแล้วทุกคน โอ้โหแรงเกิน แรงอะไรขนาดนี้ครับผมแรงกระดอกกระเดียมากเลยนะฮะ <laughs> ไปกันต่อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่แล้วนะครับผม นี่ฝั่งตรงข้ามนี่ก็รถสวนมาหลายคันเลยนะครับเมื่อกี้นี้มองทันกันหรือเปล่าครับรถอะไรกันนะบ้างเนี่ยฮะ นั่นมีเขาเรียกว่านะมิซูบิชิไม่ใช่ไหมคันเมื่อกี้เนี่ย <laughs> มองไม่ทันเหมือนกันตอนนี้ผมมองทางอยู่นะฮะ ไปเกียร์สี่นะครับผม คือรถคันนี้เนี่ยดีมากๆเลยนะครับ คือผมชอบอ่ะ เออ เพราะส่วนตัวแล้วที่บ้านก็มีอยู่ครับ เอ TFR แบบเนี้ย เออเนาะ เอ้ย มีที่ไอ้รถ ambulance ด้วย อุ้ยอุ้ย อื้อหือ อื้อหือ ambulance มารับผมหรือเปล่า <laughs> ปะโท เจอ ambulance ทีไรนี่ต้องประสบ ประสบอุบัติเหตุแบบนี้ทุกทีเลยนะครับผม น่ากลัวจริงๆนะฮะ อาถรรพ์ อาถรรพ์นะครับผม ไปกันต่อนะครับผม รอบนี้เนี่ยผมเอาเจ้าอะไรนะ จี ที อาร์ ออกไปแล้วนะครับผม คู่ปรับของผมใน อี พี ที่แล้วนะครับ ซึ่งก็มีคู่ปรับคันใหม่ก็คือเจ้า Ambulance นะครับผม อยู่ๆก็มาชนผมมาปะโท <laughs> อ่า ไปนะฮะ นี่เจอเจ้า Ambulance แล้วนะครับผม นี่ขับดีมากๆผมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่คือนิ่มนวลมากนะครับคันนี้ โอ้โห รถเขาดีจริงๆนะครับผม ดูสิ คือปล่อยมือขับยังได้อะ ปกติบางคันนี่ปล่อยมือขับแล้วมันจะสั่นนะครับผม แต่คันนี้นี่คือแบบนิ่งสุดๆไปเลยนะครับ อ่า มากันที่เกียร์สามนะครับ เกียร์สามสุดละ ดันมาที่เกียร์สี่นะครับผม ไปแล้วนะครับผม โอ้ย ควันขโมงโทงเทงนะฮะ โอ้โอ้โอ้ อื้อหือ อื้อหือ ไม่รอด โอ้ โอ้ หลุดทางมาแล้วนะครับผม โอ้โห เราต้องจำใจต้องไปทางนี้ ปกติเราจะไปทางขวานะครับ วันนี้เปลี่ยนมาทางซ้ายบ้างแล้วกันนะครับ เนื่องจากเมื่อกี้นี้ <laughs> ไปชนตูดใครก็ไม่รู้นะครับ เป๋มาทางนี้เลยทีเดียวเชียว ไปกันที่เกียร์สามต่อเลยนะครับผม อ่ะ ขับแบบภายในกันบ้างเนาะ นี่ดูนะครับผม โอ้โห มีพระอยู่หน้ารถนะฮะ ค่อยอุ่นใจมานิดนึงนะครับผม <laughs> นั่น ไปกันต่อครับผม โอ้โห ขับนิ่มขับนวลมาก อุ๊ย ไม่น่าชมเลย อย่าเพิ่งชม อย่าเพิ่งชม <laughs> ไปกันต่อครับผม แมปนี้ก็เป็นแมปญี่ปุ่นเนาะ แมปเดิมเลยนะครับ แมปเดิมของ อี พี ก่อนหน้านี้เลยนะครับ นี่ โอ้โห นิ่มนวลมากๆนะครับ โอ้โห แต่มันแบบ บอทมันแบบ อื้อหือ แบบนี้นะครับผม บอทมันชอบแบบ อืม อย่างนี้นะครับผม ใครมีแมปแนะนำผมนี่ก็ inbox มาได้นะ <laughs> เออ ทักมาบอกผมได้นะครับผมว่าให้เล่น map ไหนนะครับ map นี้คือแบบ หัวร้อน <laughs> เออ ขับชิวๆนะครับ ก็มีอะไรพูดคุยก็คอมเมนต์นะครับผม <laughs> รอบนี้ยังไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ ก็อัดคลิปไปก่อนนะครับ ลองรถนะครับผม แนะนำรถเนาะ นี่ อู่ช่างอาร์มครับผมคันนี้ เบรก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  อือหือ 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 โอ้โห สั่น จอยสั่นแหลกเลยปะโถเอ้ย ไปกันต่อนะครับ อุ๊ย ข้างๆนี่แลมโบครับผม บีบแตรทักทายนิดนึงนะฮะ พี่แลมโบรอผมด้วย พี่ อย่าเพิ่งหนีผมพี่ <laughs> เฮ้ยกระบะอย่างเรานี่ก็ งัดแลมโบอยู่นะครับคอยดูนะครับผมผมจะงัดแลมโบให้ดูนะครับ เอาเฮ้ยพี่กระบะเขียวอย่าเพิ่งแย่งสินผมดิ พี่รอผมก่อนพี่เอ้ย <laughs> พี่ โอ้โหหนีกันไปหมดเลยอ่ะ โอ้อยู่กับนิสสันคันนี้อุ้ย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 ซันซัน ตั้งสตินะครับผมต้องขับดีๆแล้วล่ะ เราอย่าเพิ่งแข่งกับใครนะครับผมเราต้อง เป็น รถที่สุภาพ นะครับผมอย่าเพิ่งไปงัดกับใครนะครับเพราะเรายังงัดใครไม่ลงนะครับตอนนี้เอ้ยจังหวะนี้นี่แหละเป็นไงครับผมผมแซงได้แล้วครับผมแรมแซงแลมโบเรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นไงเจ้าคุณปู่แบบนี้ก็ ชนะแลมโบได้เหมือนกันนะครับผมนี่ <laughs> เอาเรื่องครับผมเอาเรื่อง อ่ะเปิดกระจกมองหลังสักนิดนึงนะฮะ เผื่อมีใครตามเรามานะครับผมเราจะได้หลบทันนะครับผมไม่ให้เขาชนตูดเรานะฮะ ไปกันต่อตอนนี้เกียร์สี่แล้วนะครับผมเปลี่ยนไปที่เกียร์ห้าเลยนะครับ นี่เกียร์ห้าก็จะเสียงเงียบลงมานิดนึงนะครับ อ่าไปกันต่อครับผม ขับชิวๆนะครับ แบบนี้อ่า เนี่ยเจอตลอดทางเลยแบบนี้ โอ้โห เขาเป็นอะไรกัน เอ็น พี ซี รอบนี้นี่ผมก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็ไม่เรียบร้อยเอาซะเลยนะครับผม เอออยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับผม <laughs> ไปเกียร์สามเกียร์สาม ตบมาเกียร์สามก่อนค่อยๆไต่ระดับไป นิ่งมากๆผมนิ่งมากๆดูดิเลี้ยวนิ่งเกิน เบรกนิดนึงครับผมเบรกนิดนึงไม่งั้นไม่รอดเดี๋ยวชน ไปกันต่อโอ้โห ชอบแบบเนี้ย feel ขับแบบนี้คือดีนะครับ โอ้โหบีบแต่ โอ้โหพี่เอ้ยพี่เอ้ย
Two hours later.
อ่ากว่าจะหลุดมาจากเอ่อวังวนเมื่อกี้ได้นะครับ ยาวนานพอสมควร <laughs> เราจะถึงสุดแมปไหมเนี่ยวันนี้เนี่ย รอบที่แล้วมานี่ก็ยังไม่สุดนะครับผมโดนชนไปก่อน นะฮะไปที่เกียร์สาม อ่าขับแบบนี้บ้าง อุ้ยแลมโบตามเรามาครับผมทุกคน เฮ้ยแลมโบตามเรามาติดๆเขาจะแซงเราได้ไหมเขาจะแซงเราได้ไหม พี่แลมโบหลบหลบผมก่อนเออ นี่เขาแซงเราไม่ได้หรอก ใช่เขาแซงเราไม่ได้แต่เราก็อือหือ อุ้ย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 โอ้โหโอ้โหเอาเรื่อง มาเริ่มดีละ อืมโอเคอยู่นะครับทุกคน นะฮะ ดันไปที่เกียร์สี่ ผมเห็นเหมือนข้างหน้านี่จะมีกลุ่มมวลชน <laughs> เออชนกันอยู่ข้างหน้าหรือเปล่าครับ เราต้อง <laughs> ทำยังไงกันดี เราไม่ยังยังดันไม่ถึงเกียร์หกเลยนะครับผมตอนนี้ โอ้โห นี่เป็นไง ผมหลุดออกมาได้แล้ว <laughs> เจอช่องพอดีนะครับเมื่อกี้นี้ เข้าช่องเลยนะครับผม ลอดช่องมาเลยทีเดียวเชียว นะครับ ไปกันต่อครับผมทุกคน นี่หุยแลมโบตามมาอีกแล้ว แลมโบตามมาอีกแล้ว ทำไงดีครับผม ทำไงดี เราไม่เข้าแซง เราไม่เข้าแซง เราต้อง เอ้ยเอ้ยอย่าอย่านั่นไง เป็นไง เราตบแลมโบล่วงไปแล้ว เป็นไงล่ะครับ <laughs> ซ่าเหลือเกินเนาะ อุ้ยดีแม็กดีแม็กอื้อหือ ดีแม็กไวเกินอ่ะ โอ้ดีแม็กพี่เอ้ย พี่ไปชนคนอื่นเขาทำไมนะ โอ้ยมีฟอร์จูนด้วยนะครับผม นี่ฟอร์จูนอยู่ด้านหน้าเรานะครับ บีบแตรหน่อย บีบแตร หลบพี่หลบ โอ้ยอย่าเพิ่งชน มาชนอะไรตรงนี้ โอ้โห ด้านหลังเห็นไหมครับ โอ้โหเละตุ้มเป๊ะไปหมดเลยทีเดียวเชียว นี่แมปนี้ก็ค่อนข้างใหญ่มากเลยนะครับ นี่เห็นไหมทุกคนมีรถไฟฟ้าด้วย เอ๊บ อื้อหือ เออ เออ <laughs> จะชมรถไฟฟ้าดีๆสักหน่อยไม่ได้เลยนะเนี่ยฮะ ไปกันต่อนะครับผม เกียร์สามมาแล้วนะครับ เกียร์สามมาแล้ว เราต้องตามรถไฟฟ้าคันด้านหน้าให้ทันนะครับ มาดูซิว่า TFR ชนไปแล้วสิ เบรกไม่อยู่นะครับผม นี่เรียบร้อยเราก็แซงเอ่อเจ้ารถไฟฟ้าคันเมื่อกี้ได้แล้วนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอกเขาเลี้ยวไปอีกทางนะฮะ <laughs> อ่า ประมาณนี้เลยนะครับผม อ่ะก็เหมือนเดิมนะครับ ใครสนใจรถคันนี้เนี่ยก็เข้าไปที่เพจพี่อาร์มได้นะครับผม อาร์มกาลาดนะครับ เป็นเพจใน Facebook เนาะ โอ้โห โอ้โห ผมจะขับสวยๆ ชมเมืองก็ไม่ได้ รอบหน้านี่ไม่ต้องเอาบอทมาแล้วมั้ง <laughs> ฮะ นั่นน่ะ เป็นไงล่ะชนอยู่ตลอดทางเลยนะครับผม แต่ละคันเนี่ย เออ หลบ นี่แน่ โอ้โห หลบแบบดิจิตอลนะครับผมเมื่อกี้นี้ ไม่ชนแม้แต่นิดเดียวนะฮะ
Oh my God!
เก่งเกิน <laughs> ชมตัวเองเข้าแล้วอะครับผม
<laughs>
ทางไหนทางไหนทางนี้อ่าโอเค อุ้ยตรงนี้เพิ่งเคยมานะครับตรงนี้เนี่ย ยังไม่เคยดันมาถึงตอนนี้เลยนะครับ โอ้โห map เขาใหญ่มากๆครับผม map นี้เนี่ย Shutoko นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ map ไว้ให้ด้วยเนาะเผื่อใครสนใจไปโหลดมาเล่นนะครับ ไปกันที่เกียร์สี่ อืม โอ้โหพี่จะแซงในตรงตอนนี้ ตอนที่ผมจะแซงเนี่ยพี่เอ้ย ปฏิโทโอ้โหโอ้โหเบาเบาเบาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งชนอย่าเพิ่งชนอือหืออือหืออือหือ โอเค โอเค อ่าก็ไปกันต่อนะครับผมอ่า แบบนี้เลยนะครับ อยากรู้เหมือนกันว่าแมปนี้เนี่ยมันสุดที่ตรงไหนนะครับผม เราจะไปดู สุดแมปนะครับว่า เอ่อจุดสิ้นสุดของแมปนี้เนี่ยจะอยู่ฝั่งไหนจะอยู่ส่วนไหนของหรือว่ามันเป็นวงกลมอะ ฮะ <laughs> ที่เราขับไม่ถึงสักทีนี่มันเป็นวงกลมหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมเออ ขับไปเรื่อยๆนะครับ ดันไปที่เกียร์สี่ต่อนะครับดันสี่ทีไรนี่ชนทุกทีนะครับผม นั่นไง เป็นไงล่ะ พูดไม่ทันขาดคำ <laughs> อย่าเพิ่งชน นั่นไงอือหือ ทำไมเปิดกระจกมองหลังนะเนี่ย ผมโดนไปแล้วเมื่อกี้แต่ก็โดนนะเมื่อกี้นะ <laughs> อย่าเพิ่งเลี้ยวนะอย่าเพิ่งเลี้ยวนะโอ้โห ไปสามต่อสามต่อ อือหือ อืมอ่ามิซูด้านหน้า มิซูบิชิไททันนะครับโอ้โห พี่รถใหม่พี่ควันดำกว่าผมอีกครับพี่เอ้ย ผมนี่รถเจ้าคุณปู่แล้วนะเนี่ยนี่โอ้โหมีคันนึงตามเรามานะครับ เป็นเจ้า Toyota Hilux Revo นั่นเองนะครับผมนี่โอ้โหอย่างสวยอ้าว อ้าวอ้าว <laughs> โอ้ my god นี่มีด่านเก็บค่าผ่านทางด้วยนะครับผมนี่จอดจ่ายตังค์สักนิดนึงอุ๊ยเลยผมไปแล้ว <laughs> ไม่มีใครจ่ายสักคนเลยนะครับผม เพราะว่าวันนี้เอ่อ ด่านเขาบอกว่าผ่านฟรีนะครับ <laughs> ไปเรื่อยนะครับผม อ่า ข้างๆนี่เราเป็นอะไรเนี่ย อ่าเชฟโรเลตโคโลราโดนะครับผม เฮ้ยโหพี่เขาแรงจริงเฮ้ย กระบะดีแม็กส่งเออเบียร์ช้างไปแล้ว นี่นะฮะ อี พี ก่อนหน้านี้ก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับที่ผมขับเออกระบะเบียร์ช้างเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยข้างหน้าต้องเบรกตลอดนะครับ นี่คุณผู้ชมคงหงุดหงิดแล้วแหละว่าเออมันทำไมต้องเบรกตลอดนะฮะ ก็เพราะแบบนี้เอง <laughs> เออ ไม่ไหวนะครับผมไม่ไหวจริงๆนะฮะ โอ้โห อ่า ไปกันต่อ โอ้โห แต่ละคันเนาะ นี่ก็คล้ายแมปทางด่วนของประเทศไทยเหมือนกันนะครับเนี่ย เออว่าไปก็คล้ายๆแถวเออโซนดอนเมืองอะไรอย่างงี้เหมือนกันเนาะ เออใช่ไหม นี่ผมก็มั่วนะฮะ <laughs> เฮ้ยคล้ายอยู่คล้ายอยู่ นั่นไงคล้ายอยู่เป็นไงล่ะครับ อ่า เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็สมน้ำสมเนื้อกันแล้วเนาะ ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่างไรเนี่ย ก็ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง vanon clip ของเราด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะเอารถเท่ๆอย่างนี้เนี่ยมาขับให้ทุกคนได้ดูกันโอ้อื้อหือ นะครับผมอ่า ถ้าอยากได้รถอะไรอะไรอือหืออือหือ อ่าถ้าใครอยากได้รถอะไรผมขับรถอะไรหรือว่าอยากได้สีอะไรเนี่ยคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปหามาให้นะครับผมอ่า โอเคสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ